สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยของเจ๊ตุ๊กนะครับ แปลงลำไยนี้ห้าร้อยกว่าต้นที่บ้านผักกาดเนี่ยเจ๊ตุ๊กเปิดการแสดงเองเลยครับ วันนี้ ฉีดพ่นเติมอาหารด้วยชุด ไมแพนหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ ไม พาวเวอร์เฮดนะครับ ชุด ขยายลูกสร้างอาหารนะครับ นี่ นะครับว่า ผิวผ่องสวย ร้อนแล้งหนาวจัดแต่ใบ มีความเขียวสดชื่นนะครับ ไม่เหลือง นะ เหมือนกับหลายๆแปลงนะครับที่ลำไยดกขนาดนี้ ใบเขาจะ เหลืองแดงเนื่องจาก สร้างอาหารไม่พอเขาจะดึงอาหารมาเลี้ยง ลูกทำให้ ใบนะครับขาดคลอโรฟิลล์นะครับเพราะสังเคราะห์แสง สร้างอาหารสร้างแป้งน้ำตาลให้กับ ลูกกับใบไม่ได้นะครับดูครับลำไย โอ้ยลูก ผิวผ่องสวย นะครับ เนี่ยดกมากนะครับ ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อาหารพืชนวัตกรรมคีเลตงานวิจัยจุฬาเราฉีดพ่นตอนไหนได้กินตอนนั้น อากาศจะเป็นยังไงก็แล้วแต่จะร้อนจัดแล้งจัดหนาวจัด พืชในปรุงไม่สร้างอาหารผลิตอาหารไม่ทัน แต่ของเราไม่ต้องกลัวครับนี่ตอนนี้ลำไยใบแก้วนะครับ เห็นไหมครับ จะใบแก้วยังไง แต่ ลูกกระโตนะครับเลี้ยงลูกได้แม้ลูกจะดกขนาดไหนนี่นะครับคือสุดยอด อาหารพืชที่แก้ปัญหาเรื่องลำไยใบแก้วโดยตรงนะครับ นี่ครับใบแก้วใบเล็ก แต่ลูกนะครับ โต ผิวผ่องนะครับลูกโตเสมอกันหกปีที่เราดูแลแก้ปัญหาเรื่องลำไยใบแก้วเกี่ยวกับเรื่อง ลำไยที่ไม่โตนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์อาหารพืชของเรา ลำไยของท่านจะโต ผิวสวยผ่องเสมอกัน มีแตกบ้างนี่ครับแตกแต่ จะแห้งนะครับสังเกตไหมครับว่า เนื้อจะแห้ง ไม่ฉ่ำแฉะแล้วก็ไม่ลุกลามไป ช่ออื่นนี่ครับคือ แก้ปัญหาเรื่อง ท็อปลาดำจะแตกแต่ไม่ลุกลามนะครับ ครับท่านใดทำลำไยนะครับช่วงนี้ร้อนจัดแล้งจัดหนาวจัดลำไยของท่านไม่โต มีปัญหาทักมาปรึกษาได้เรายินดีเข้าไปดูแลแก้ปัญหาและก็แนะนำการเติมอาหารให้ทันท่วงทีในช่วงที่ลำไยกำลังจะขึ้นลูก นะครับขึ้นเบอร์ ขยายลูกทำให้ผิวสวยแบบนี้นะครับ